ตอนนี้วันที่อะไรป๋า28
วันนี้28ครับวัน
หลังจากประชุม แก้ไขปัญหาความยากจนแล้ววันนี้มาดูอะไร
อุทกภัยครับ
ดูสาเหตุของกา
ฝนตกอย่างหนักครับ
รยากจนอีกรูปแบบหนึ่งนะครับปีนี้น้ำท่วมเยอะนะครับเนี่ย นี่น้ำแพมนะครับมา นี่ไร่นาเรียบร้อยหมดเลยครับนี่ครับ
นี่ขนาดแพมนะครับถ้าออกมาเยอะมากกว่านี้ นี่แพมเฉย
อันนี้เป็น ลำเหมืองนะครับลำเหมือง น้ำแพมนะครับตอนนี้ทะลักเข้ามานี่นะฮะ เดี๋ยวกลัวเสาไฟฟ้าต้นนี้จะล้มนะครับเนี่ยฮะ ไม่ไปตามลำเหมืองแล้วครับออกมาข้างนอกแล้วครับ
สู่ทุ่งนาแล้วครับ
นะฮะ
บ้าน
อันนี้ก็ถนนนะครับ ตอนนี้ดินสไลด์หลายที่นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นกลุ่มออมทรัพย์ของเรานะครับนี่ครับเมื่อตอนเช้านี่ก็ท่วมจนขน ตรงอาคารหลังราคาสีเขียวนี่ก็จะเป็นศูนย์สาธิตของเราแล้วครับ ได้ขน ไม้กวาดอะไรออกไปหมดแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ นู่นนะฮะที่นั่นเนี่ยแล้วเราป๋าเราเดินไปดูทางโน้นอีกปะ เนี่ยเสียงอะไรเนี่ยซ่าๆเนี่ย
เสียงน้ำครับ
น้ำครับตอนนี้ก็มาดูกันนะครับนี่ฮะ
ไหลอย่างหนัก
ดูความเสียหายกันนะครับ
แพงก็เป็นหนึ่งใน น้ำ
กลัวเสาไฟฟ้าต้นนี้นะเนี่ย มีสิทธิ์นะป๋า แรงนะครับเนี่ยครับน้ำแรงนะครับ นู่นนะครับ ไอเดินเราเดินข้ามฝั่งไปทางนู้น ฝั่งนู้นก็ท่วมนะครับนี่ก็ท่วมนะครับ เป็นไร่นาหมดนะครับเนี่ย
นะครับฝั่งที่บอก
ไป นี่ครับเราข้ามฝั่งมาแล้วครับ นี่ฮะ ต้นน้ำก่อนที่จะ ลอด ถนนนะครับป๋า มาจากไหนป๋าลองอธิบายดิ
น้ำจากเขาครับจากดอย
มาจากแม่แพมนะครับนี่น้ำแพมนะครับ ทะลุไปแล้วครับดูนะครับ ตอนนี้ดินสไลด์อยู่ที่บ้านจองนะครับ
นามน
แสนไห นามนก็มาไม่ได้แล้วครับดินทางก็จอดหมดแล้วนะครับ เป็นท่วมหนักที่สุดนะครับในรอบปี ตอนนี้ก็ ฝนก็ยัง ปล่อยๆอยู่นะครับเนี่ยฮะ ความคืบหน้าแล้วเดี๋ยวเราค่อย นำเสนอ